โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาต่อกับเฉลยสามัญ65 นะครับ หนูข้อ 14 เขาบอกว่าให้ตารางรหัสพันธุกรรมมา ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า อันเนี้ยมันจะบอกอะไรลูก มันจะบอก mRNA ก็คือบอกโคดอนนั่นเอง ถูกไหมนะครับ เขาให้มา เขาบอกว่านักวิจัยทำการทดลองเอาเซลล์หนูไปฉายรังสี X และนำเซลล์หนู A ถึง E 5 เซลล์ มาศึกษาลำดับนิวคลีโอไทด์ของ mRNA ของยีน X และจำนวนโครโมโซมของเซลล์ได้ข้อมูลดังตารางนะ แล้วเขาบอกว่ากำหนดให้กรอบสี่เหลี่ยมบนลำดับนิวคลีโอไทด์เนี่ยของ mRNA แสดงนิวคลีโอไทด์ที่แตกต่างจากสายพันธุ์ปกติ และถ้านิวคลีโอไทด์หายไปหนึ่งตำแหน่งจะแสดงด้วยเครื่องหมายขีดไฮเฟนแบบนี้นะครับ แสดงว่าอะไรลูก แสดงว่าถ้ามีกรอบสี่เหลี่ยมเมื่อไหร่ เป็นนิวคลีโอไทด์ที่แตกต่างจากสายพันธุ์ปกติก็คือเกิดการกลายพันธุ์หรือ mutation นั่นเองนะครับ mutation นั่นเองนะ mutation โอเคนะ แล้วก็ถ้าหายไป หายไปจะแสดงด้วยขีดหนึ่งขีดนะครับ เขาให้สายพันธุ์ปกติมาลูก แสดงว่าเราต้องเอาเซลล์ A B C D E ไปเทียบกับสายพันธุ์ปกติ ถูกไหมว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ โอเค ข้อสรุปเกี่ยวกับ mutation ในข้อใดถูกต้อง อ่ะ เรามาดูกัน อย่าลืมนะว่าเราต้องเอา A B C D E ทุกอัน แต่ละอันเนี่ยไปเทียบกับปกตินะครับ ซึ่งเขาใจดีเขาวงกรอบสี่เหลี่ยมมาให้แล้วว่ามัน mutation ตรงไหนบ้าง พี่ขอดูจำนวนโครโมโซมก่อนแล้วกันนะครับจำนวนโครโมโซมปกติเนี่ย 2n เท่ากับ 30 แต่มันจะมีเซลล์ A เห็นไหม A กับ E เห็นไหม ที่มันเปลี่ยนไปนะครับ ที่มันไม่เหมือน ที่มันไม่ใช่ 2n เท่ากับ 30 เพราะฉะนั้นเรารู้เลยว่า A และ E ต้องเป็น mutation บนโครโมโซมแน่นอน ถูกไหม A มีโครโมโซม E มีโครโมโซมถูกต้องนะครับ อ่ะ โอเค มาดูกัน ตัดอะไรไม่ได้เลยนะครับ นะ อันนี้ให้ทำแล้วก็ตัด choice ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเร็วขึ้น ดูนะ อันดับแรกลูกเราต้องหา start codon ก่อน ก็คือ AUG ถูกไหมนะ AUG ก็คืออันนี้ AUG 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 เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นพี่ก็จะแบ่ง ไม่งั้นเดี๋ยวมันงงนะ แล้วก็แบ่งไปเลยทีละ 3 ถูกไหมลูกนะ เพราะว่าเราแปลรหัสทีละ 3 อ่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วดูทีละตำแหน่ง เซลล์ A เซลล์ A เนี่ยผิดปกติตรงนี้ คือจาก CCC ไปเป็น AGA นะครับ โอเคนะ เราจะเห็นว่ารหัสนิวคลีโอไทด์มันเปลี่ยนทั้ง 3 ตำแหน่งเลย ถูกไหมลูก มันเปลี่ยนทั้ง 3 ตำแหน่งเลยนะ แล้วพี่คิดว่า CCC เป็น AGA เนี่ย มาดูเขาถามว่าขนาดของสายโพลีเปปไทด์เทียบกับสายพันธุ์ปกติมีสั้นลงเท่าเดิม แล้วก็เพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้ ถูกไหมนะครับ แล้วก็เกิด Frame Shift Mutation Frame Shift Mutation คืออะไร Frame Shift Mutation แปลว่า แทรก นิวคลีโอไทด์ ที่ หารด้วย 3 ไม่ลงตัว นะนิวคลีโอไทด์เอ้ย frameshift mutation เนี่ยนะครับ เกิดจากการแทรกนิวคลีโอไทด์คือแทรกเบสเข้าไป ซึ่งเราแทรกเบสไปทำให้มันหารด้วย 3 ไม่ลงตัว เช่น แทรกเบส 1 ตัว แทรกเบส 2 ตัว 4 ตัว 5 ตัว แทรกเข้าไป พอแทรกเข้าไปปุ๊บ มันเหมือนกับมีสมาชิกเบสมาเพิ่ม มันก็ทำให้กรอบการเลื่อน การอ่านรหัสตรงนี้เลื่อนออกไป นะครับ อันนี้เราเรียกว่า frame shift mutation ทำให้ กรอบ การ แปลรหัส เลื่อน เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เราอ่านแล้วได้กรดอะมิโนที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะครับนะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันลูก AGA อันเนี้ยเราจะเห็นว่ามันรหัส CCC ตรงนี้เปลี่ยนเป็น AGA นะ ข้างหน้าเหมือนเดิม ข้างหลังเหมือนเดิม ถูกไหมลูก ข้างหลังเหมือนเดิม การที่ข้างหลังมันเหมือนเดิม แปลว่ามันไม่ใช่ Frame Shift Mutation เพราะถ้าเกิด Frame Shift Mutation ปุ๊บ แทรกยีนไปปุ๊บ แทรกเบสไปปุ๊บ มันจะทำให้ข้างหลัง ลำดับการอ่านข้างหลังต่อไปอ่ะ เปลี่ยน นะ กรอบการอ่านรหัสมันจะเลื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย ถ้าเกิดเราดูนะ Frame Shift Mutation เกิดไหม อันนี้ไม่เกิด โอเคนะ อันนี้ไม่เกิดนะครับ นะ ก็คือไม่เกิดผิด โอเคนะลูก ขนาดของสายโพลีเปปไทด์เทียบกับสายพันธุ์ปกติสั้นลงจริงไหม แกดูนะ AGA เนี่ย มันเป็น stop codon ไหม ไม่ใช่ ถูกป่ะ AGA ไม่ใช่ stop codon นะครับ เพราะฉะนั้นมันคือการเปลี่ยนกรดอะมิโน CCC ตรงเนี้ย ได้กรดอะมิโน 1 ตัว ไปเป็น AGA ก็คือเปลี่ยนชนิดกรดอะมิโนนั่นเอง ถ้าใครอยากรู้ว่าเปลี่ยนจากอันนี้เป็นเปลี่ยนเป็นตัวอะไรไปเปิดตาราง แต่ข้อเนี้ยเขาถามแค่ว่า สั้นลงหรือเท่าเดิม เพราะฉะนั้นพี่รู้แค่ว่ามันเปลี่ยน แต่จำนวนมันยังคงเท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้สั้นลงลูกนะ stop codon อยู่ไหนเอ่ย อ่ะ พี่หาเพิ่ม นี่ไง stop codon เจอแล้ว นะ stop codon อยู่นี่ แสดงว่าเราหยุดที่นี่นะ โอเคนะ เราหยุดที่ตรงนี้นะ โอเคนะ นะครับ นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้กี่กรดอะมิโนลูก ปกติเราจะได้ 1 2 3 4 ได้ 4 กรดอะมิโน อันนี้ได้ 1 2 3 4 stop codon และ อันนี้ได้ 4 เหมือนเดิม แสดงว่าเท่ากัน อันนี้ต้องเป็นเท่าเดิม โอเคนะ เข้าใจยัง แล้วก็ค่อยๆคิดไปทีละข้อนะครับ อ่ะ B เทียบอย่าลืมนะ เทียบกับตำแหน่งปกตินะลูกนะ อันนี้เราจะเห็นว่า AUG ตรงนี้เนี่ยนะครับ AUG ตรงนี้เนี่ย เขากลายมาเป็น CC แปลว่าอะไร เดี๋ยวน้องดูตำแหน่งต่อไปนะ ดูนะ CCC CCC ถูกไหม อ้าว พี่วาดผิด เขียนผิด ต้องอันนี้ ใช่ไหม โอเค อ่ะ เนี่ย เห็นไหม ไอเรื่องนี้ต้องทำแล้วรอบคอบ นะครับ โอเค ถูกยัง ถูกแล้ว ดูนะลูก ดูนะ C C C A เอ้า แล้วก็มาเป็น C C แสดงว่ามันผิดตรงนี้ แต่น้องดูนะ ต่อไปเนี่ยเป็น U G A แล้วนะครับ ต่อไปเป็น U G A แล้ว แสดงว่าตรงนี้เป็น start เอ้ย เป็น stop codon ถูกไหมลูก นะ ตรงนี้เป็น stop codon ตรงนี้ไม่ได้กรดอะมิโน เพราะฉะนั้นเราได้ 1 2 3 3 กรดอะมิโนเท่านั้น ถูกปะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องสั้นลง โอเคนะ ทันนะครับ ทันนะ นะ อันเนี้ยจริงๆเนี่ยมันคือการแทรก นะครับ แทรกเบส CC เข้าไป นี่ไงหนูดูนะ หนูดูนะ หนูดูสีเหลืองตรงนี้นะ AUG CC โอ้ยมันไม่ชัดอะ อ่ะ AUG CCA AUG CCA แล้วก็มาต่ออันนี้ UGA AA UGA AA เห็นไหมว่าสายพันธุ์ปกติมันแบบนี้ Mutation แล้วเป็นแบบนี้ มันมีการเพิ่ม C 2 ตัวเข้าไปตามภาพนะครับ มันจะได้ลักษณะดังนี้ โอเคนะลูก เพราะฉะนั้นมันคือการแทรกเบสหรือแทรกนิวคลีโอไทด์เข้าไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการแทรกเบสนิวคลีโอไทด์เราแทรกเข้าไป2ตัว 2 หาร 3 ไม่ลงตัว เพราะฉะนั้นอันนี้จะเกิด frame shift mutation อันนี้ถูกต้อง โอเคนะ C ครับ มา A U G ไปเรื่อยๆปุ๊บ เราเกิด mutation ตรงนี้ลูก ซึ่ง mutation ขีดๆตรงนี้เขาหมายความว่ามันหายไป ถูกไหม นิวคลีโอไทด์หายไป 1 ตัวคือ 1 ขีด อันนี้หายไป 3 ตัว แสดงว่า อันนี้ก็คือหายไป ถูกไหมลูก พอมันหายไปปุ๊บ ไอเบสตรงนี้เนี่ย ตัวข้างหลังมันก็จะขยับเข้ามา มันก็เลยกลายเป็นตรงนี้เป็น U G A แทน คือขยับเข้ามา อันนี้ก็ขยับเข้ามา นะครับ เพราะฉะนั้นเราเจอแล้ว UGA อยู่ตรงนี้ มันก็จะได้เท่าไหร่ 1 2 3 ก็ 3 กรดอะมิโน แปลว่าปกติ 4 mutation เราได้ 3 มันต้องสั้นลง อ่ะ สั้นลงถูกต้องนะครับ ทีนี้เกิด frame shift mutation ไหม เราพบว่าเบสมันหายไป ถูกไหมลูก เบสมันหายไป 3 ตำแหน่ง ซึ่ง 3 เนี่ยมันหารลงตัว เพราะฉะนั้นก็จะต้องไม่เกิด frame shift mutation นั่นเอง แค่นี้เองนะครับ อันนี้คือ นิวคลีโอไทด์ ขาดหายไป นะ เบอร์ D ครับ D เหมือนเดิมมาเรื่อยๆจนถึงเทียบตรงนี้ AUG อันนี้เป็น AAG แปลว่าอะไรลูก AUG มาเป็น AAG แสดงว่ามันเอาอันนี้เหมือนกรอบเลื่อนเขาวาดผิดนะ อันนี้คือ U เห็นไหม A เป็น A U เป็น A นะครับ แล้วก็ G เป็น G แสดงว่ากรอบการเลื่อนเขามันคือตรงนี้ลูก นะ U มาเปลี่ยนเป็น A เห็นไหมนะ U มาเปลี่ยนเป็น A ปุ๊บ แสดงว่ามันคือการเปลี่ยน U เป็น A เราเรียกอันนี้ว่าการแทนที่คู่เบส พูดง่ายๆก็คือสลับเบส มันไม่ได้มีการแทรกเพิ่มเข้าไปนะ เพราะข้างหลังยังเหมือนเดิมเห็นไหม ข้างหลังเหมือนเดิม คือไม่ได้มีการแทรกเพิ่มเข้าไป มันแค่สลับแทนที่คู่เบสเฉยๆ การแทนที่คู่เบสไม่เกิด frameshift mutation ครับ นะ ส่วน stop codon อยู่ตรงนี้ก็ 1 2 3 4 ได้ 4 กรดอะมิโนเท่าเดิม เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเท่าเดิม นะ แล้วก็ อันนี้ไม่เกิด นะครับ อันนี้ไม่เกิด ตัว C ไม่เกิด ก็ถูกต้อง นี่ไง อันนี้ไม่เกิด นี้สั้นลงถูกต้อง แล้วเกิดแบบยีนเท่านั้น ข้อนี้ตอบข้อ 3 โอเค อ่ะ มาดู สายพันธุ์ที่ 5 กันนะครับ สายพันธุ์ที่ 5 สายพันธุ์ที่ 5 มัน mutation ตรงนี้ แปลว่าเปลี่ยนจาก UGA มาเป็น UAA แก แต่ว่า UAA ก็เป็น stop codon เหมือนกันปะนะ เพราะฉะนั้นมันก็คือการแทนที่คู่เบส คือเปลี่ยน G เป็น A แต่ปรากฏว่า UAA เป็น stop codon เหมือนกันครับ มันก็เลยได้ 1 2 3 4 4 กรดอะมิโน ก็คือเท่าเดิม และการแทนที่คู่เบสต้องไม่เกิด frameshift mutation อันนี้เท่าเดิมถูก แต่มันต้องไม่เกิดนั่นเอง ข้อนี้ก็เลยตอบข้อ 3 นั่นเองนะน้องจะเห็นว่าพี่ไม่ได้กลับไปดูตารางโคดอนเลย เพราะโจทย์เขาถามแค่ว่า ขนาดของสายพันธุ์เนี่ยมันสั้นลงเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้น เราไม่ได้ไปสนใจชนิดของกรดอะมิโนที่แปลรหัสได้นะครับ ทันนะ โอเค เพราะฉะนั้น Frameshift Mutation คือต้องแทรก ต้องเป็นการแทรกหรือการที่นิวคลีโอไทด์หายไป แทรกเพิ่มหรือนิวคลีโอไทด์ลดลงเท่านั้น ซึ่งต้องแทรกเพิ่มหรือลดลงด้วยจำนวนที่หาร 3 ไม่ลงตัว เช่น แทรก 1 เบส แทรก 2 เบส หาย 1 เบส หาย 2 เบส มันจะทำให้กรอบการแปลรหัสเลื่อน อันนี้เราเรียกว่า Frameshift Mutation นั่นเองนะครับ โอเคนะ โอเค ประมาณนี้ครับ